ร้อยลงไหมลงไหมอืมเสียดายมากอ่ะไม่เป็นไรนะถือว่ารอบนี้ก็ได้ก้อนโตไปอีกนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาทอะไรเดียวโอเคละ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ฮัลโหลกราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทั้งหลายนะจ๊ะกลับพบกับเราเช่นเคยนะคะวันนี้อยู่ที่ Midas Fortune นะคะโชคลาภแห่ง Midas นั่นเองนะคะของค่าย พี จี นะจ๊ะ เอาโอเคนะคะวันนี้เรามีทุนกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเนี่ยหนึ่งพัน บาทเนี่ยวันนี้เติมไป หนึ่งพัน เนาะ โอเคเล่น bet สักเท่าไหร่ก่อนดี มีตั้งแต่ bet หนึ่งบาทขึ้นไปเลือกได้เลยนะคะส่วนวันนี้เราเล่นสิบบาทก่อน bet สิบบาทก่อนเนาะ โอเคลุยกันเลยนะคะว่ารอบนี้จะปังแค่ไหนนะคะ Midas โอ้โหสวย เข้ารอบแรกมาก็ตัวคูณโอ้โหคูณสิบเลยเหรอแม่ ปังนะ เอาเรื่องแล้วนะคะเริ่มต้นได้สวยงามมากแม่อาแจกมาก่อน หนึ่งพันกับห้าสิบเจ็ดบาทพี่สาสวยพี่สวยเอาไปกันต่อไปกันต่อนะจ๊ะ ไปกันต่อเนี่ยฮะนี่เป็นสิบบาทอยู่นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบอยากจะลองตามตามได้เลยนะจ๊ะที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะรองรับ True Money Wallet ด้วยฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์โอนไวเวอร์อุ้ยสวย มา คูณสิบห้าไปแล้วนะคะรอบนี้โอ้โห สวยงามมาก ไม่ต้องรอ scatter เลยนะฮะ รับอีกแจกมาอีกแม่แปดร้อยหกสิบหกบาทเนี่ย super mega เลยนะฮะ super mega เลยนะจ๊ะ โอเคอุ้ยสวยมากเลยนะอ่ะไปกันต่อเพิ่ม bet เป็นสามสิบนะเพิ่ม bet เป็นสามสิบนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นทริควิธีการเล่นของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราได้กำไรเนี่ยเราจะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะฮะส่วนถ้าเกิดว่ายังเล่นได้น้อยอยู่เราก็จะลด bet น้อยลงนะจ๊ะ อย่างที่บอกเนี่ยมี bet ให้เลือกแต่หนึ่งบาทขึ้นไปนะคะไม่บังคับกันนะจ๊ะ ไปพี่ไปไปกันต่อเนี่ยฮะแบบนี้วันนี้ชิวๆเลยนะคะวันนี้ชิวๆนะแม่นะ วันนี้ชิวๆนะตอนนี้ได้กำไรอยู่นะได้กำไรอยู่นะ ขอปังๆว้าวๆหน่อยนะจ๊ะ จวดหน่อยสิแม่จวดหน่อยจวดหน่อย เออสวยคูณสี่มา ไหลไปแม่ไหลมา โอ้โห คูณมาอีกหกเป็นคูณสิบเลยแม่โอ้โหหน้านี้สวย ปัง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ตัวคูณโคตรโหดตัวคูณโคตรโหดเลย แจกมาก่อนนะคะแจกระหว่างทางตลอดเลยอ่ะรับอีก สามพันเจ็ดสิบเก้า บาท super mega เลยนะแม่นะ โอ้โหปังอยู่นะ นี่ขนาด scatter ยังไม่เข้านะฮะยังปังขนาดนี้อ่ะเพิ่มไปเป็นห้าสิบบาทเนี่ยเพิ่มไปเป็นห้าสิบนะ ลุยกันต่อลุยกันต่ออีกสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ อุ้ยสวย โอ้โห สวยงาม ลงมาแบบ อื้อหือ ไม่พักเลยนะ รับไป super mega ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาทเนี่ย โอ้โห ก้อนใหญ่ก้อนโตเนี่ยก้อนใหญ่ก้อนโต ไปกันต่อ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยนะฮะ อยู่ที่ bet ห้าสิบบาทดีนะแม่นะ ลงมาไหม scatter ไม่ลงให้เลย scatter ไม่ลงให้เลย อุ้ย เออ แต่ตัววายก็ ไหลโจ้ไหลจ้าอยู่นะ สวย ไหลจนมา รับไปอีกนะคะ รางวัล mega สองพันสี่ร้อยแปดสิบบาท โอ้โห นี่ scatter ไม่เข้าให้เลยนะวันนี้นะ bet ห้าสิบก็ยังไม่ลงให้เลย เอาไม่เป็นไร ไหนลองเพิ่มเป็นหลักร้อยแล้วกันนะคะ หลักร้อยนะ หลักร้อยนะ ลองเล่นให้ดูกันเฉยๆนะว่าหลักร้อยจะปังไหม ใครไม่มีทุนไม่แนะนำให้ตามๆนะจ๊ะ ใครที่ดูจนจบคลิปก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะ เอ้ย มาโอ้โห เอาเรื่องอยู่นะคะ รอบนี้ แปดพัน เลย แปดพันเก้าสิบบาทเนี่ย แปดพันเก้าสิบบาทแม่ โอ้โห ต่ออีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะ ได้กำไร ได้กำไรนะ เดี๋ยวจะจะ กำไรตรงนี้นะคะ ไปลงทุนต่อในเกมหน้า ใครที่ไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆของเรากดติดตามช่องของเราไว้นะจ๊ะ อยากให้เล่นหน้าไหนเกมไหนบอกได้เลยเด้อ เอ้ยไป อีกสักหน่อยแล้วกัน scatter มาไหม มาไหม โอ้โห ไม่ลงให้เลย เอาไม่เป็นไรนะ ได้ตัวคูณมาอีก โอ้โห คูณสิบหกแม่ scatter ลงไหม bet ร้อยลงไหม ลงไหม อื้อหือ เสียดายมาก อ่ะไม่เป็นไรนะ ถือว่ารอบนี้ก็ได้ก้อนโตไปอีกนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาทเลยทีเดียว โอเคแหละ ได้กำไรที่พอใจแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ทุน หนึ่งพัน ตอนนี้กำไร สามหมื่น บาท ไวมากแม่ เดี๋ยวเราไปถอนแล้วก็เดี๋ยวเอากำไรนี้ไปต่อเกมหน้า ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันเกมหน้านะจ๊ะ